โอเคนะครับ เนื่องจากว่ามันว่างเกินก็เลยมาเล่น Mario แก้ว่างๆซะเลยนะฮะ ทีนี้ก็มาอยู่เกม Mario Adventure 2 นะครับ ก็เกมตามเว็บเบราว์เซอร์ทั่วไปนะฮะ นี่มี How to Play ด้วย โอเคกูไม่ดูจะไปเล่นเลย โอเคเยี่ยมครับ วันนี้เราก็ได้รับบทเป็นลุงหมด <laughs> ลุงเอ้ยทำไมมันเร็วจังวะโอเค วิ่งซ้ายวิ่งขวาเฮ้ยเห็ดเหยียบเอากำเบย กากครับ เฮ้ยไม่โดนไม่โดน ทำไมอะไรวะเนี่ย เชี่ยงหลอกกูสัตว์ เหยียบแม่ง ดันดันดัน เฮ้ยเฮ้ยเอาไอ้เชี่ย ไม่ผิดทำ ไอ้เหี้ยมึงตายเลยเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย แม่งลื่นว่ะ แม่งลื่นว่ะอยู่ดีๆดิ โดดข้ามแล้วยังไม่ เหยียบแม่ง โอเค เฮ้ยมันทำมันได้เว้ย เยี่ยม ทำไมเมื่อกี้เฮ้ยอะไรด้านบน เย้เด้จบด่านแล้วไปด่านต่อไป เอ้ยมองมันเกะกะ กู้ ในท่อมีอะไรหรือเปล่าครับ ไม่มีอะไร ไม่มีอะไรเก็บ เหยียบเหยียบ นี่เป็นไงล่ะ ต้องเจอกับลุง Mario หัวแดงเฮ้ยเห็ด อะไรวะเมื่อกี้เนี่ย เฮ้ยแหลกแหลกแหลก พ่อมึง เฮ้ยเฮ้ยจนได้ ไม่ทันได้ดู โอเค โอ้ทำไมตรงนี้มันแหลกจังวะ โหไอ้เหี้ย ไม่เล่นแล้วค่อยเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ game over เลยมึงไงล่ะ